สวัสดีครับกลับมาพบกับกุ๊กขี้เมานะครับผมวันนี้ก็เพื่อนๆบอกว่าห่างหายไปเลยไม่ทำเมนูกับแกล้มนะครับวันนี้ก็จะมาทำเมนูเห่าดงเนื้อนะครับ เห่าดงคืออะไรครับผม คือบอกเลยว่าเป็นกับแกล้มชั้นดีนะครับ เริ่มเลย วัตถุดิบก็จะมีง่ายๆเลยครับนี่เลยเนื้อสดๆนะ แล้วมี ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักชีต้นหอมอะไรก็ว่าไปแล้วก็ใบกะเพรานะครับใช้ใบกะเพราได้โหระพาก็ได้ยี่หร่าก็ได้ เมนูนี้ก็เป็นเมนูกับแกล้มแบบว่าไปเจอที่ร้านเหล้านะครับแล้วก็ฝึกทำมาเลย แล้วเราก็เปิดไฟก่อน นะครับเปิดไฟแก๊สนะไม่ให้เปิดไฟนี่นะนี่เปิดอยู่แล้ว <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย นะครับเราก็ตั้งน้ำซุปเราจะรวนเนื้อก่อนนะไอ้น้ำซุป ถามว่ารวนเนื้อใช้น้ำซุปอะไรครับใช้น้ำซุปหมู <laughs> ใส่นิดเดียวพอนะครับ ทำก็สไตล์คล้ายลาบนะครับ แต่ว่าทีเด็ดมันคือเดี๋ยวดูทีเด็ดคืออะไร อ่ะพอน้ำเริ่มเดือดนะครับเรารวนเนื้อก่อนนี่ เนื้อสดเราไปอย่างเร็วนะครับผมขี้เกียจตัดครับ นี่ครับรวนเนื้อ เราก็เนื้อเราก็กินสไตล์แบบ กินสุกๆดิบๆได้นะครับเนื้อ แต่หมูอย่าไปกินนะอ้าวเรียบร้อยไม่ได้กินชิ้นหนึ่งละ ดูครับ นี่ครับพอเนื้อเริ่มสุกปุ๊บ ใช่ไหม เราก็เบาไฟเลย ง่ายครับเมนูนี้บอกเลยง่ายมากๆจะทำคล้ายๆลาบนะครับผมบอกเลย มาดูครับเราก็ปรุงรสกันเลยปรุงก่อนเริ่มต้นก่อน มะนาวครึ่งช้อนเอ้ยไม่ใช่น้ำปลาครึ่งช้อนพอ คืออย่าไปเติมเค็มก่อนนะครับแก้ยาก น้ำตาลตัดรสนิดนึง นะชูรสนะครับใส่หลายแซ่บหลายเราใส่นิดหน่อยพอ อีกนี้ก็ได้กับแก้มมันจะได้นัวๆ นะครับแล้วก็ นี่พริกป่นเอ้ยข้าวคั่วก่อน ข้าวคั่วใส่ไปเลยครับ แล้วก็พริกป่น ใส่ไปเลยใส่หลายแซ่บหลายกินเผ็ดก็ใส่ไปครับแล้วเราก็ใส่ นี่ใส่หลังใส่ผมอยากใส่ใบกะเพราก่อนนะครับเพราะผมไม่ค่อยชอบกินกะเพราดิบ ฟัง แล้วขึ้นไฟอีกรอบนึง แล้วก็คั่วเลยครับ โอ้ดู บอกเลยว่า เมนูนี้นี่ใช้ได้ นะครับอย่าไปดาว่าเดี๋ยวมันสุกเกินไป เสร็จปุ๊บนะครับผม เราก็ ที่เด็ดเมนูนี้อยู่ที่นี่ครับพริกไทยพริกไทยอยู่ไหน คือเห่าดงเนี่ยที่ผมกินมานะครับมันจะหอมพริกไทยครับ พริกไทยอย่าไปใส่ตอนไฟขึ้นนะ นี่ใส่ไปเลย <laughs> แน่นอนพริกไทยแท้ชัวร์ แล้วก็เมื่อกี้เราขึ้นไฟปุ๊บข้าวคั่วมันจะบวมๆนะครับเราก็ใส่พริกป่นข้าวคั่วเพิ่มได้ตอนนี้ ยิ่งใส่ยิ่งนัวโอ้ยหอมละ เริ่มหอมละ แล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวครับ คืออันนี้ปรุงตามใจนะ แก้ได้ คนเลย ดูครับถ้าคนกินเผ็ดก็ใส่เผ็ดๆไปเลยนะ เดี๋ยวเราลองชิมก่อน ว่าเป็นไงเดี๋ยวค่อยปรุงรสกันอีกรอบ ดูครับเนื้อแบบว่ากึ่งสุกกึ่งดิบครับ เปรี้ยวเค็มน้ำ หอมพริกไทยมากหอมกลิ่นใบกะเพรา ผมว่าได้แล้ว สุดท้ายเลยใส่นี่ ผักชีไปลาบผักชีไปเรื่อย กับ ต้นผักชีธรรมดา คนเลยครับ เนี่ยเมนูง่ายๆครับกับแกล้มเนี่ยโอ้โหบอกเลย สุดจัดอะ หอมทั้งพริกหอมทั้งพริกไทย ข้าวคั่วนี่ถามว่าแบบซื้อเข้ามาหรือเปล่า <laughs> ซื้อครับไม่คั่วเอง นี่ครับจัดจานเลย ดูครับ โอ้โห บอกเลย เมนูง่ายๆครับกับแกล้มนะครับนี่ครับสมใจอยากแล้วนะนี่บอกว่าอะไรอ่ะ ทำเมนูกับแกล้มให้ดูหน่อย เนี่ยครับกับแกล้มสุดยอด ไปชิมให้ดูอีกอัน โอ้โห ทำใหญ่ๆดูครับ นัวมาก หอมพริกไทย เนื้อนี่บอกเลยว่า เชียวชาตินี้นะครับกลืนชาติหน้าครับ <laughs> น้ำเก๊กฮวยนะผมขาดไม่ได้เนี่ยขึ้นเลย เผ็ดพริกหอมพริกไทยด้วยขึ้นหมดเลยตอนนี้ ต้องตัดครับน้ำเก๊กฮวยเก๊กฮวยไปครับ สุดยอดครับลองมาทำตามมันดูกับแกล้มง่ายๆครับผม ถ้าเกิดไม่อยากทำมานี่ครับ COOKKIMAO ครับผมนนจันทร์38บ๊ายบาย